นี่กัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้ว กัดโอนกัดแล้วครับนักเก่งครับ ส่งสายแล้วครับ ไปแล้วครับ วิ่งแล้วลากแล้วโอ้โห สวัสดีครับผมสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพื่อนตกปลา Channel นะครับวันนี้หยกปลาอีกแล้วนะจ๊ะ นะน้ำหมายแถวบ้านนะครับเอ่อคลองบึงตาหอมนะครับหมายใหม่ๆนะนี่หมายใหม่เนี่ย มาลองดูขับผ่านบ่อยแหละแต่ก็ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับผมกับเบ็ดหยกไม้ไผ่นะนี่คันเบ็ดเราอยู่หลังรถนะครับ นะครับวันนี้เราใช้เป็นคันเบ็ดหยกไม้ไผ่แล้วก็ตัวเบ็ดหนุ่ยท่าทราย นะครับผมเดี๋ยวไปดูผลงานกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยมันจะเด็ดจะดวงขนาดไหนเหมือนคลิปที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้ นะครับผมก็ฝากผลงานด้วยกันแล้วก็ทุกท่านก่อนที่จะเข้าไปรับชมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเผื่อเจอคลิปเด็ดๆอย่างนี้นะ นะครับผมไปไปลุ้นกันดีกว่าเสียเวลา ไปครับ ไปตามหาแต้มแรกกันดีกว่าครับไม้แรกนะ เดี๋ยวเปิดหัวด้วยก็ดีนะนักเก่งเขา เปิดหัวไว้ก่อนแล้วนี่เอาปลาหมอลงไปนี่เอาก็ดีก็ดีกัน
ช่องหยดหย่อนป่ะ
ปลาหมอจับยาก
ช่องหย่อนป่ะ
เดี๋ยวรู้ อากาศดีวันนี้ โอ้ยกันแล้ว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  โดนอะไรแล้ว นักเก่งนักเก่ง งัดไม่ขึ้นเลยดิติดติดอยู่ ติดเนี่ย งัดแล้ว
นะเมื่อกี้มีปลาอะไรวิ่งมาทางผมไม่รู้ตัวหนึ่ง
อยู่หรือเปล่าไม่รู้ไม่ดิ้นแล้ว
อยู่เปล่า
ดิ้นดิ้นอยู่อยู่ ต้องต้องไปดึงออกติดอะไรไม่รู้
เกิดสายไม่ซื้อ
โอ้โห แต้มแรกครับผม
เดี๋ยวแค่นี้เหรอ แล้วเมื่อกี้มีปลาอะไรวิ่งไปตรงผมเห็นด้วยหย่อนพอดีเลยเมื่อกี้เห็นป่ะ
โอ้โหที่ทำ
ที่มีคลื่นคลื่นด้วยอ่ะ ไอ้ที่มันกัดแรงอ่ะ
มาแล้วครับ มันดิ้นอยู่ผัก
ไม่ใช่มันกัดปั๊บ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 อย่างเงี้ย
แต้มแรกครับไอ้เหี้ยไอ้ยะแต้มแรกไงโก ไอ้เหี้ยไม่ดีว่ะ
เฮ้ยแสดงว่าปลาดีเลยวะเนี่ยนะ
ไม่ดีว่ะแต้มแรกเนี่ยไม่ดีนะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ เมื่อวานแต้มแรกยันสี่โมงเย็นเลย นะครับผมแต้มแรกนะนี่ผลงานเบ็ดหยกเรา สวยๆเลย แผลแบบหืมไม่รู้จะไปไหนแล้วหลุดไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยดู
โอ้ยหลุดไม่ได้เลย
หลุดไม่ได้แล้วครับมาแล้วครับผมแต้มแรกครับสวยๆครับ แจ๋ว โอเคกลับแล้วครับเดี๋ยวไปดูก่อนนะไปดูก่อน พร้อมแล้วก็สับ มาลุ้นนักเก่งกันนะครับนักเก่งกลับนะเมื่อกี้ อยู่ไหม มึงเขย่าอยู่วะน่ะ คาย ซ้ำอ่ะ
ไม่ตื่นนะ มันกัดไม่โดนด้วยไง
ตื่นป่ะ ไอตัวที่ผมโยนไปตอนแรกก็อารมณ์นะมันตื่น หนึ่งแต้มครับผม
อะไร พวกกระสุน ก้อนเล็ก อะไรก็เอาไปก่อน
หนึ่งป๊อก <laughs> นับหนึ่งครับเล็กใหญ่นับหนึ่งนะ
กี่แต้มแล้ว
สองแต้มแล้ว
เห็นไหมเป็นไงบ้าง
นะครับแต้มสองครับผม ก็ ขอตำน้ำพริกนะนี่ยืมลุงเนตรมาขอตำน้ำพริก มีหนูอ่ะ ฮะ กัดกัดแล้วครับนักเก่งครับ ส่งสายแล้วครับ ไปแล้วครับ วิ่งแล้วลากแล้วโอ้โห มาแล้วครับนักเก่งฮะช่อนใหญ่ เดี๋ยวไปดูปลานะเก่งก่อน นี่
หมอใหญ่เป็นไง
หมอแกงครับนี่ดูไซส์ ดูไซส์นี่
อุ้ย
สุดยอดโลกว่า
ของแท้ของแท้
สุดยอดแท็กนี่โอ้โหถ่ายถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลย
โอ้ แต่ขึ้นง่ายว่ะนะ
ขึ้นง่าย
นะขึ้นง่ายว่ะ
ผมลากสี่โลยังได้เลย
เนี่ยมีเสียงปลากัดอยู่นะ นั่นน่ะ นะ เสียงปลากัดอยู่ไหน
ผมโยนลูกปลา
ไหนว่า
ไม่เป็นไรผมอยู่นี่ นี่กัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้ว
งัดดิ
ฮะ
อยู่ งัดดิ
งัดโอ้โห
มันไม่ดิ้น
ไม่ดิ้น
นะเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดนะ ทุกทีเลยวะนะมายกไม่ขึ้นทุกทีเลยวะ ยังอยู่ป่ะ
ไม่ไม่น่าอยู่
ไม่อยู่เหรอวะเสียดายว่ะ ไหนดึงมาไป
ไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ย เฮ้ย
ขาดไหมวะ ไม่ขาดเว้ยไม่อยู่เว้ย น้าหย่อนสายน้อยไป
โอ้โหเอาอีกแล้วครับ โอ้ยมาแล้วครับโอ้โห ไซส์เดียวสองแต้มติดโอ้โห
ใหญ่กว่าเมื่อกี้
โอ้โห
ลงไปกัดเลย
สุดยอด รีบเก็บก่อน <laughs> แจ๋ว
หันแล้วนะ หันแล้วนะ
ครับผมก็ถึงการละเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวไปดูผลงานกันหน่อยนะเพราะดีวันนี้ไม่ค่อยได้หยกปลาเลยครับมัว
บานเลยไหม
มัวจะไปหาที่ยิงหนู
บานไหมปลา
<laughs> พอได้ อ่ะเดี๋ยวไปดูดูผลงานก่อนดูผลงานก่อน
เก่งไอ้
จับไว้
เอ้ยถือไว้ดิ
นี่
ขอบคุณครับ
ผลงานเราครับสี่แต้มยักยัก
เฮ้ย
สุดยอด
ไปตรงไหนมาเนี่ยตรงไหน อุ้ย อุ้ยอย่างนี้ก็หน้าหน้าวัดนะ
โธ่ไปหาทางหนูอยู่กับเขาดิ
โอเคเดี๋ยวฝากผลงานด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะไปยิงหนูต่อนะ คิวเยอะช่วงนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดูแล้วกันเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับผมสวัสดีครับ